สวัสดีครับเพชรรุ่งเรืองสจารวนครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณอาทิตย์กว่าครับ
เราซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายพอหลักบุญครับ
ออกมาซ้อมที่พอบุญเนาะมีใครอยู่นั่นเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ก็เยอะครับพวกปฏิหารพวก
กับพวกพี่ๆน้องๆที่นั่นช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
26ครับ
สูงเท่าไหร่
175
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
65
มวยสไตล์ไหนครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเนี่ยเพชรชลธาร
ครับ
เพิ่งเจอกันไปล่าสุด
ครับ
วันนั้นเป็นไง
ก็แพ้ปลายครับ
ไป แพ้ไปวันนั้นต่อยเวียด 132วันนี้ต่อย134เขาต่อยเราปอนด์หนึ่งนะ133
132
134เมื่อเช้าสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มาวิ่งนิดหน่อยครับ
ไปยืดเส้นยืดสายหน่อยนึงร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะคืนนะ
ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดด้วย
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ไม่ค่อยเยอะครับวันนี้เพราะว่า มาแทนทั้งคู่ครับ
อ๋อยกคู่มาจริงๆเรามีรายการอยู่ไหม
ครับ มี27ครับ
อ๋อ27เลยยกมาวันนี้ทั้งคู่เลย
ครับ
ก็เลยแบบปล่อยๆมาด้วย
ครับ
ต่อยมวยไทยเราหลักเป็นร้อยบวก
ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้แจ้งเกิดครับ
วันนี้ขอโชคดีครับ
ครับผม